สวัสดีครับ 938 วันการต่อสู้ของยูเครนถือว่ามีความกล้าหาญในการป้องกันตัวเองจากการลุกรานของรัสเซีย การติดตามสถานการณ์ค่อนข้างลำบากมาก ต่างคนต่างรายงาน แอดมินจะดูในภาพรวมมากกว่านะครับ ตอนนี้ความสนใจไปอยู่ที่การบุกภูมิภาคคุชของยูเครน ซึ่งตอนนี้ยังมีการต่อสู้กันอยู่ ยูเครนอ้างว่าประสบความสำเร็จตามแผน สามารถทำให้รัสเซียย้ายกำลังมาจากภาคตะวันออกของยูเครนเพื่อมาช่วยคุชได้ประมาณ 40,000 นายนะครับทำให้การบุกโดเนตสก์ของรัสเซียนี่ต้องชะลอออกไป ส่วนทางรัสเซียบอกว่าไม่นะครับ รัสเซียเข้ายึดหมู่บ้านในโดเนตสก์เพิ่มได้ รัสเซียเดินหน้าเพิ่มได้อีก 30 กิโลเมตรในโดเนตสก์ ส่วนการต่อสู้ในภูมิภาคโคสหน่วยรบพิเศษอาร์คมัชของรัสเซีย ซึ่งรับผิดชอบด้านนี้บอกว่ารัสเซียผลงานดี สามารถทำลายคลังอาวุธของยูเครนในคุสได้ ยูเครนสูญเสียหนัก รัสเซียยึดพื้นที่คืนได้ ตัวเลขจากทางรัสเซียแอดมินจะไม่รายงานแล้วนะครับ ว่ายูเครนเสียไปเท่าไหร่ในคุสเพราะว่าไม่สะท้อนความจริงเท่าไหร่ ตอนนี้สรุปได้ว่ายูเครนไม่มีความคืบหน้าในภูมิภาคคุสยึดพื้นที่เพิ่มไม่ได้ แผนการจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่รู้เหมือนกัน ส่วนทางรัฐสภาของยุโรปมีการเรียกร้องให้ยกเลิกข้อจำกัดในการโจมตีรัสเซีย หมายถึงเรียกร้องให้อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซียได้ ประเทศผู้ผลิตเท่านั้นที่จะอนุญาตได้ รัฐสภาของยุโรปไม่ได้มีอำนาจบังคับอะไรได้นะครับ นอกจากนี้ประเทศสมาชิกยุโรปยังเรียกร้องให้สมาชิกช่วยเหลือยูเครนอย่างน้อย 0.25% ของ GDP ต่อปี มันเป็นแค่มีคนพูดในสภานะครับ แต่ว่าความจริงมันขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆว่าจะช่วยเท่าไหร่บังคับกันไม่ได้ เพราะแต่ละประเทศก็มีสภาของตัวเอง ต้องต่อสู้กับฝ่ายค้านอีก สรุปไม่ง่ายนะครับ พูดง่ายแต่ว่าทำยาก ก่อนหน้านี้เยอรมันประกาศลดความช่วยเหลือยูเครนไป แต่ว่าแอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าอะไรที่อนุมัติไว้ก่อนเยอรมันจะทยอยให้ ส่วนงบใหม่จะลดลงไป ไม่ได้ตัดซะทีเดียว บางคนไม่เข้าใจนะครับ ไหนบอกว่าเยอรมันจะไม่ช่วย ยังเห็นเยอรมันช่วยอยู่ มันเป็นแค่การลด ซึ่งเยอรมันต้องฟังสหรัฐเช่นกัน แอดมินเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า จริงๆเยอรมันไม่สนใจยูเครนแต่ว่าสหรัฐกดดันนะครับ เพราะมองว่าเยอรมันเป็นคนทำให้รัสเซียแข็งแกร่งขึ้นมาจนเป็นภัยด้วยการซื้อก๊าซและก็น้ำมันจากรัสเซีย ประเทศอื่นก็ซื้อ แต่ว่าซื้อในปริมาณเล็กน้อยควบคุมไว้ แต่ว่าเยอรมันนี่ปล่อยเลยนะครับ มีหนำซ้ำเยอรมันยังห้ามหรือว่าคัดค้านการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วละครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นยุคของป้าเมที่พาเยอรมันเข้าหารัสเซีย พูดแบบให้เข้าใจง่ายๆ คือเยอรมันฝืนกฎก็ต้องรับผิดชอบถามว่าทำไมเยอรมันยอมสหรัฐ เพราะว่าเศรษฐกิจของเยอรมันสหรัฐเป็นคนช่วยมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ถ้าตัดหรือว่าคว่ำบาตรเยอรมันก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่รัฐบาลชุดก่อนทำไว้ ตอนนี้เศรษฐกิจของเยอรมันไม่ดีมากนัก ก็พยายามประคองไว้ ล่าสุดเยอรมันอนุมัติงบช่วยเหลือยูเครน 450 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 14,850 ล้านบาท จะเป็นการซื้อยุทโธปกรณ์ ยานรบ โดรน ก็ซื้อจากในประเทศตัวเองส่วนมาก ไม่ได้ให้เป็นเงินสดนะครับ ตอนนี้สหรัฐยังไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซีย ต้องพิจารณาเยอะไม่ง่ายขนาดนั้น เอาจริงรัสเซียก็กลัว ก็ออกมาขู่ไว้ก่อน เราก็ต้องติดตามต่อไป มันมีหลายอย่างให้พิจารณานะครับ อันนี้ถ้าใครติดตามแอดมินมาแต่แรกจะเข้าใจถึงข้อจำกัดหลายๆอย่าง ส่วนเรื่องที่มีคนบอกว่ารัสเซียพร้อมโจมตีอังกฤษนั้นยังอีกยาวไกล ไม่ได้ใกล้เคียงขนาดนั้นในตอนนี้ เป็นแค่ความหวังของกองเชียร์เท่านั้นเองนะครับ